สวัสดีครับ จากสวน MTB กิ่งพันธุ์มะม่วงนะครับ มาแนะนำมะม่วงมะพร้าวครับ ลูกน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 กิโล ถึง 2 กิโลแล้วครับ ลูกนี้ก็ไม่ถึงกิโลประมาณ 800 กรัมนะครับ ลูกนี้ ลูกใหญ่ครับ สีสวยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ห่อถุงคาร์บอนนะครับ ผลสุกก็จะออกสี เหลืองส้มอย่างนี้ครับ สีส้ม สีสันประมาณนี้นะครับ ผลดิบก็จะเป็นผล สีเหลืองนะครับ พอสุกก็จะเป็นส้ม สีส้มแดงส้มอย่างนี้ครับ สีสวยงามครับ มะม่วงมะพร้าวนะครับ เป็นมะม่วงมันนะครับ กินดิบหวานกรอบนะครับ แต่ถ้ากินสุกก็จะหวานฉ่ำอร่อยครับ รสชาติหวาน ไม่ต่างอะไรกับน้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้เบอร์ 4ของเราครับ หวานมากนะครับ เนื้อแน่นนะครับ เนื้อไม่เละครับ ไว้ได้นานเนื้อไม่เละ กินดิบได้กินสุกได้นะครับ ครับ ผ่าออกมา สีก็ได้ประมาณนี้ครับ ข้างในมีเหลืองส้มนะครับ ผลสุกอร่อยอร่อยมากครับ หวานละมุนเชียวเลยครับ เมล็ดลีบบาง ครับ ครับ เนื้อหนา แน่นมากครับ เนื้อแน่นไม่มีเสี้ยนเลยครับ อร่อยมากครับผม สนใจกิ่งพันธุ์สอบถามได้นะครับ ที่ MTB กิ่งพันธุ์มะม่วงนะครับ ติดตามเราที่เพจนะครับกิ่งพันธุ์มะม่วง by MTB นะครับ ทางFacebook Fanpage นะครับ